เทรดเดอร์แชมป์โลก ทำกำไร 255% Andrew O'Connell เคยสงสัยไหมว่าเทรดเดอร์แชมป์โลกเขาเทรดกันยังไง Andrew O'Connell CEO ของ Princeton Capital และแชมป์ US Investing Championship เขาทำกำไรจาก 103%ในปี 2023 กระโดดขึ้นเป็น 255%ในปี 2024 เคล็ดลับแรก เขามีการจัดการความเสี่ยงอย่างเข้มงวด ตัดขาดทุนเร็ว ไม่เติมออเดอร์ตอนขาดทุน แต่เพิ่มออเดอร์เฉพาะตอนที่กำลังชนะ เขาบอกว่าหลายคนทำกลับกัน เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้พอร์ตระเบิด ข้อ 2 เลิกหวังจะได้กำไรเร็วๆ เขาเคยเล่น Day Trade แต่ค้นพบว่ายิ่งใช้ Time Frame เล็ก ยิ่งต้องไปแข่งกับอัลกอริทึมและคอมพิวเตอร์ที่รวดเร็วกว่าเราหลายเท่า เลยเปลี่ยนไปเทรดแบบ Swing Trade ใช้เวลาถือออเดอร์เป็นสัปดาห์ถึงเดือน ผสมระหว่าง Fundamental กับ Technical Analysis ข้อ 3 สร้างระบบที่ทำซ้ำได้ เขามี Playbook 11 กลยุทธ์เป็นแนวทางชัดเจน ทบทวนทุกสิ้นปี ดูว่าอะไร work อะไรไม่ work และปรับแต่งตามความเหมาะสม และสิ่งที่เขาเน้นย้ำคือเทรดเดอร์ที่ดีจริง ต้องทำผลงานได้หลายปีต่อเนื่อง การเทรดที่ยั่งยืนต้องมองภาพระยะยาว 3-5 ปีขึ้นไป ไม่ใช่คิดที่จะรวยเร็วภายในคืนเดียว ถ้าอยากรู้เคล็ดลับการเทรดของมืออาชีพมากขึ้น ก็ติดตามช่องนี้ไว้ เพื่อเรียนรู้และพัฒนา skill การเทรดไปด้วยกันครับ